สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านซับน้ำเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ยินดีต้อนรับค่ะ
นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ.จัดตั้งโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อแก้ไขปัญหา สุขาไม่เพียงพอ ไม่ได้มาตรฐาน ขาดการดูแลมานาน ขาดแคลนงบประมาณ ซึ่งเป็นความจำเป็นพื้นฐาน ความต้องการของนักเรียน สร้างความสุขให้นักเรียน
จัดสรรจากกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 10,000 บาท
ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านซับน้ำเย็น ได้ร่วมประชุมวางแผนเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขา หลังจากทำการประชุมวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูผู้รับผิดชอบโครงการได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเช็คห้องสุขาในการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งนี้ โรงเรียนยังดำเนินการทาสีภายในและภายนอกห้องสุขาให้ดูสดใสสวยงาม พร้อมทั้งซ่อมแซมตามจุดต่างๆ ที่เห็นควรดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
สุขาดี มีความสุขกันนะคะ มาปรับปรุงซ่อมแซมให้มีความสะอาด สะดวก สบาย และสวยงามมากขึ้นค่ะ
สุขาดี มีความสุข ถูกสุขลักษณะด้วยครับ